ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็พบกันอีกแล้วครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมก็ นี่ครับผม แต่งร้านเรียบร้อยครับผมไม้มื้อนี้เฮากะ ล้มแน่จังน้อยครับผม อ่าล้มแห้งแน่จังน้อยครับเนี่ย นี่ครับ ไม้ที่เฮาใส่ก็จะประมาณนี้อ่า มาตะกี้เนาะครับเนาะเป็นเดินครับผมบานี้เพิ่นเฮ็ดเป็นไฮ่นาแล้ว นี่ตะกี้มันเป็นเดินครับเนี่ยสามสามไฮ่นาหน่อยๆเนี่ย นี่ครับ สามสี่ไฮ่นาเออสี่ไฮ่นาน่ะ มันเป็นเดินครับผมบานี้เพิ่นเฮ็ดเป็นปรับเป็นไฮ่นาแล้ว มันเคยมีนกอยู่ครับผม ผมมาตะกี้มันใส่บ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่เดินนี่บาดนี้เพิ่น บ่ได้ปล่อยงัวคือเก่าแล้วครับผมบัดนี้เดินนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นไฮ่นาบัดนี้บ่มีงัว ก็น่าจะบ่มีแนวรบกวนแล้วครับผมผมก็สิใส่ ก็ แต่ว่ามื้อนี้มาผู้เดียวเนาะครับเนาะอาจารย์ใหญ่เฮาไปรับจ้าง ถอนมันอีกแล้วครับผม ก็เลยได้ออกไม้ผู้เดียว นี่ครับไม้ที่เฮาใส่ก็ มันเป็นคูห้วยครับเนี่ย นี่ครับอ่ะมองแถวแถวต้นยูคาไปเนี่ยครับเนี่ยเป็นคูห้วย นี่มองที่เฮาถ่ายอยู่นี่ก็เป็นคูห้วยครับผม นี่ ขี่รถมาก็เห็นนกนั่นแหละครับผมเห็นนกอยู่ ไอ้ ต้นกระยอมเนี่ยเนาะครับเนาะเห็นนก นกบินอยู่ต้นกระยอมเนี่ยครับผม บินข้ามฝั่งไปพุ่นแล้วบ่รู้ว่ามันสิมาอีกบ่ แต่ว่า ร้านที่เฮาสิใส่ก็แต่งไว้เรียบร้อยครับผมเนี่ย อ่ะเป็นจังไดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับผมก็สิได้อยู่จักหลักอยู่ มันหัง อากาศดีอยู่ครับผมเสียที่อย่างเดียวแค่ว่ามันลมแฮงซื่อๆมื้อนี้ก็มีแดดแหละครับผมเนี่ยแดดก็โอเคอยู่แดดบ่แฮงปานใด ก็ ถึงแดดถึงก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้านะครับเนาะ มันก็แดดบ่แฮงปานใดนี่ แต่ว่าข้อเสียคือว่ามันลมแฮงแหน่จักหน่อยครับผม นะครับแต่เก่าก็มีนกอยู่นี่แหละ อ่ะมื้อนี้สิมีบ่สิมาให้ ได้ลุ้นนำกันบ่ก็นี่นะครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตใส่นกครับแล้วก็สิ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับ ครับผมหลักนี้เฮาก็ ลุ้นกันมันเลยครับว่าหั่น ผมลุ้นว่าให้มันยางเข้าไปอีกจักหน่อยมันบ่เข้าครับนี่มัน นี่ครับ หัวยางรอบนอกไปนี่ไปหั่น แล้วก็ขึ้นไปพุ่นนะครับแต่ว่าบ่วงเฮามันอยู่ทางไหนเนี่ยครับเนี่ย บ่วงผมสิ เข้าไปใกล้ก็นี่จัก นิดเดียวครับนี่นี่ นี่ครับบ่วงก็ใส่ไปทางนี้ นกลงให้น้าก่อนครับพุ่น พี่บินมาจาก ทางต้นไม้พุ่นนะครับเนี่ย แล้วก็มาลงให้น้าแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาทีละน้อย มันบ่แม่นจุดมันครับผมผมเบิ่งแล้วนกตัวนี้มาจากฝั่งพุ่น นกขามฝั่งมามันก็เลย บ่แม่นแควมันคักปานใดครับมันก็เลยบ่กล้าเข้าตี คันปกติหม่องใดที่ว่า ต้นหวงมันอีหลีครับผมมันนี่เข้าตีนกต่อเลย เพราะว่าอาการมันก็บ่ตื่นกล้องไหมครับบ่วงก็บ่ได้ตื่นเด้บ่ได้ตื่นกล้องบ่ได้ตื่นบ่วงแต่ว่ามันหัง เบิ่งลักษณะคือยังมันบ่บ่สู้นกต่อเฮาเต็มที่ปานใดครับเนี่ย นี่บ่วงผม นี่ บ่วงเฮาเนี่ยครับผมใส่ ก็จะใส่ประมาณเอียงๆอย่างที่ละนี่ บ่ได้อันนี้ครับ ก็ การใส่เฮาก็จะเอียงๆประมาณนี้จักหน่อยนี่ เวลานกมันยางวนมันจังไดก็ถือแหละครับผมแต่ว่ามันฉลาดครับพี่ มันยางแถวนอกครับผมนี่ เห็นแตะห้อยเนี่ย ห้อยยางไปนี่ขึ้นไปหัน โอ้ยก็ได้รุ่นอยู่ครับผมได้รุ่นดีอยู่เฮามือนี่ว่าได้โตว่าเป็นหยังก็ถือว่าได้รุ่นน้ำกันนี่ นี่ครับมันยางรอบนอกนี่มันยางเลี้ยนนี่ ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาเลี้ยนไหนนี่ว้ายเรียบร้อยครับว่าหันอีกนิดเดียวครับว่าเป็นหยัง ก็พลาดไปเฮาเมื่อนี่ นี่ครับหมองตั้งกล้องผมก็ตั้งไว้หันก็ มาผู้เดียวก็มีรุ่นครับเมื่อนี้อ่ะถือว่าได้รุ่นอยู่นิดหน่อยก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับอ่ะคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะผมก็จะขอ จบคลิปเลยแหละครับเพราะว่าค่ำแล้วนี่ ค่ำแล้วครับผมก็ พุ่นนะครับนกอยู่ฟังพุ่น มาโอกาสหน้าเฮาต้องใส่หาหม่องใส่ฟังพุ่นครับผมเพราะว่านกมันหวงฟังพุ่นแท้ๆหม่องนี้เป็นหม่องนกมาหากินซื่อๆมันก็เลยบ่เข้าตีนกต่อปานใด อ่ะก็ประมาณนี้แหละกันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับเสด็จคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนที่เกิดมื้อนี้กับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ